สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ วันนี้ผมก็สิมา คุยว่า ปั๊มน้ำแบบสุญญากาศนะครับ เป็นหยังมันคือปั๊มบ่ขึ้นนะครับ สาเหตุที่ผมเจออยู่นี่ก็ สองเรื่องนะครับ ประมาณ2เรื่อง3เรื่องนะครับ ผมก็สิมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับบ่แม่นมาสอนเด้อครับมาแชร์ประสบการณ์ครับปัญหาที่ผมพ้อนะครับ <coughs> เดี๋ยว ผมสิอธิบายให้ฟัง ไปเรื่อยๆนะครับเพราะมื้อเช้านี่ผมมาสูบน้ำสูบจังได๋ก็บ่ขึ้นครับหาสาเหตุจังได๋ก็บ่พ้อนะครับ แต่สำหรับที่เพิ่นฮู้แล้วนะครับที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วนะครับ ก็ ซอยติชมแน่ครับซอยบอกอีกแน่ครับว่ามีปัญหาตัวใดอีกเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่บ่ฮู้ผู้เรียนรู้ไปนำกันนะครับเนาะผมก็เพิ่ง ทดลองนะครับผมสิบอกผมเจออยู่3สาเหตุนะครับ <coughs> นะครับปั๊มสุญญากาศนะครับ อันนี้ผมมาติดใส่รถไถนะครับเอารถไถดึง หนึ่งนะครับ สายดูดนะครับด้านดูดนี่มันเขียนไว้ในนี่นะครับด้าน suction นะครับคือด้านดูดนะครับ9เมตรนะครับยาวบ่เกิน9เมตรนะครับตัวด้านนี้ คันยาวกว่า9เมตรก็ เริ่มจากดูดยากแล้วครับสั้นให้ได้แห่งดีนะครับตัวนี้แต่อย่าให้เกิน9เมตรแต่บางคนมันว่า10เมตรก็ยังขึ้นอีหยังก็ยังขึ้นก็คืออันนั้นมันก็อยู่น้ำความชันนำเนาะครับ ที่ผมเจอ2ครับอย่าให้หัวครับมองนี่ สมองนี่อย่าให้หัวอย่าให้มีอากาศเข้านะครับ ว่าไงอย่าให้มีอากาศเข้าคันอากาศเข้านี่ปุ๊บนี่ มันสิบ่ดูดน้ำขึ้นมานี่ครับสุญญากาศอากาศตรงนี้มันสิแล่นเข้านะครับแล่นเข้าก่อนปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปเมื่อเช้านี่ผมเจออันนี้ผมกระโบยาวเกินนะครับ อันนี้ผมกระโบหัวนะครับแต่ว่าผมสูบน้ำไว้แล้วบัดนี้ผมก็ ปล่อยไว้แล้วผมก็มาสูบใหม่ มาสูบอีกเฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นนะครับเมื่อเช้านี่เฮ็ดได้บ่ขึ้น ผมก็เลยลองมือนะครับผมคิดบาดนี้ผมว่าเอ๊ะหรือเกิดแรงดันจากท่อตัวนี้ครับเกิดแรงดันจากสายตัวนี้มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำบ่ขึ้นนะครับเพราะว่าอากาศมันไป แทนบ่ได้เพื่อสิดูดตัวนี้ขึ้นไปบ่ได้นะครับ ผมก็ลองเฮ็ดอยู่ 2-3 เทื่อบ่ได้ผมเลยแกะตัวนี้ออก เพื่อให้ระบายน้ำถิ่มให้เบิดนะครับ แล้วก็เอามาใส่ใหม่แล้วก็สูบใหม่ ได้ครับ แต่ผมก็สิบ่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับว่าตอนนั้นบ่ขึ้นผมสิแกะตัวนี้ให้เบิ่งเลยว่าเป็นหยังบ่ขึ้นแรงดันแห้งครับตัวนี้ ประมาณเป็นบาร์2บาร์ครับเดี๋ยวผมสิแกะตัวนี้เบิ่งนะครับบึ้มเลยครับ นี่ครับ เป็นไงครับ น้ำแห้งอยู่ดีครับตัวนี้มีแรงดันนะครับแรงดันของน้ำแห้งอยู่ดีครับ เราต้องมาปล่อยทิ้งให้เบิดก่อนครับน้ำ เดี๋ยวให้มันออกให้เบิดครับแล้วมันที่เป็นตรงลงอยู่มองนั้นนะครับ บอกว่าแนมเห็นบ่เนาะครับบัดยามสูบขึ้นนี่เดี๋ยวผมเบิ่งกล่องจักหน่อยครับสิเห็น โอ้สิเห็นอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับสายมันจะแฝบบัดยามมัน อันนี้ขึ้นครับ สูบนี่ก็เติมน้ำมันเทละร้อยเทละร้อยครับสูบจนมันดับเองครับจนน้ำมันเบิดครับ นะครับ เดี๋ยวมันก็ใส่ฮัดให้แน่นนะครับตัวนี้เพราะแรงดันหลายแห้งนะครับแรงดันมัน หลายแห้ง เขาต้องหัดให้แน่นด้วย หัดให้แน่นเลยครับ เบิ่งนะครับมัดแน่นแล้วบัดนี้ก็สิสตาร์ทได้ครับบาดนี้ ถ้าเบิ่งขึ้นข้าวเดียวครับ โอ้ยต้ม สูบไปใส่ยาครับอันที่ให้เบิ่งมื้อเช้านะครับ โอ้คือยากเนาะครับแบบนี้ เสียงมันดังเนาะครับ เป็นข้าวเดียวครับ ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลายน้ำครับ ข้าวเดียวครับขึ้นง่ายครับ คันเฮ็ดสูตรเนี่ย ไปแล้วครับ น้ำแล่นจวดครับ แต่ก่อนผมบ่จักเนาะครับมันมีแรงดันในสายยางผมก็ สูบอยู่นะครับเพราะมันไหลอากาศออกบ่ได้นะครับ มันดันอากาศออกบ่ได้เพราะเป็นสูญญากาศ โอ้ หม่องนี้หลุดนะครับ ผมสวมไว้ เดี๋ยวผมปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ ผมเฮ็ดสายยางรั่วก่อนครับ เดี๋ยวผมมีคลิปหยังดีๆ ผมสิลงให้เบิ่งใหม่ครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานครับ สวัสดีครับ